เคยคิดไหมคะว่าทำไมภายในบ้านของเราต้องเป็นสีขาว ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจากวิกฤตโควิด-19 อาจจะทำให้หลายคนได้ใช้เวลาอยู่ในบ้านมากขึ้น ได้ใช้เวลากับมุมต่างๆของบ้านมากขึ้น จนทำให้บางครั้งเราก็รู้สึกอึดอัดใจว้าวุ่นใจทั้งที่อยู่ในบ้านของตนเอง ซึ่งจิตวิทยาสีก็มีส่วนช่วยทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้น แต่ว่าห้องแบบไหนจะเหมาะกับสีอะไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะ ห้องแรกก็คือห้องนอน การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ห้องนอนจึงเป็นห้องที่มีความสงบ ต้องการความสบายใจ สีฟ้าและสีน้ำเงินจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมค่ะ เป็นสีที่เชื่อมโยงกับสีท้องฟ้าและแม่น้ำ แต่ก็ไม่ควรเลือกสีที่เข้มเกินไปนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอารมณ์หม่นหมองได้ 2. ห้องนั่งเล่น เป็นห้องที่รวบรวมสมาชิกภายในบ้าน เป็นห้องที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ มีทั้งความอบอุ่นและก็ความสนุกสนาน ในแง่จิตวิทยา สีน้ำตาลเป็นสีแห่งความอบอุ่นและการพักผ่อน จึงเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ มาถึงห้องที่ 3 กันนะคะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่เราเห็นจากหลากหลายสื่อก็คงจะเป็นสีขาว เพราะเป็นสีแห่งความสะอาดบริสุทธิ์ แต่ถ้าอยากจะเพิ่มสีสันในห้องน้ำขึ้นสักหน่อย ก็อาจจะใช้สีอ่อนเช่น สีเทา สีฟ้า และก็สีเขียวอ่อนค่ะห้องที่ 4 ห้องครัว ซึ่งสีที่กระตุ้นความอยากอาหารอย่างสีแดงและก็สีส้ม เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับห้องครัวค่ะ สำหรับห้องสุดท้ายก็คือห้องที่ 5 ห้องทำงานค่ะ เป็นสถานที่แห่งสมาธิ ปัญญา และก็ความคิดสร้างสรรค์ สีเขียวที่ช่วยเพิ่มสมาธิลดความตึงเครียดจึงเป็นตัวเลือกที่ดี รวมถึงสีแดงที่ร้อนแรงก็สามารถช่วยเพิ่มไฟในการทำงานของเราได้ค่ะซึ่งก็ยังมีสีอีกมากมายที่ช่วยเรื่องอารมณ์แตกต่างกันไป หากใครอยู่ห้องแบบไหน สีอะไรรู้สึกยังไง ก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Unlock Living จาก Kaidee Property อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ